สวัสดีครับผมณัฐชนนท์นะครับวันนี้ครับผมมาอยู่ที่ตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้พามาดูที่ดินนะครับแปลงติดถนนลาดยางมาตรฐานสองเลนแบบนี้เลยนะครับผมเส้นทางนู้นนะครับเป็นเส้นทางทิศตะวันตกครับผมที่จะสามารถออกไปยังวัดเบิกไพรได้นะครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะไปที่วัดเบิกไพรของตำบลเบิกไพรเลยนะครับถ้าเราเลี้ยวขวาเราจะไปที่แก้มอ้นนะครับแล้วก็ไปด่านมะขามเตี้ยได้ครับผมวันนี้ผมจะมาบอกขายแปลงที่ดินติดถนนตรงนี้เลยนะครับราคาไม่แพงครับเจ้าของครับมีทั้งหมดยี่สิบสามไร่แต่ว่าจะแบ่งขายเพียงแค่หกไร่เท่านั้นนะครับผมในราคาเพียงไร่ละ
สามแสนเจ็ด เท่านั้นครับ
ราคานี้พร้อมทั้งค่าใช้จ่ายในวันโอนด้วยนะครับผมอ่าตรงนี้ครับเป็นดงยูคานะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาปลูกไว้ตอนนี้จะเป็นตอนที่สี่แล้วนะครับผมซึ่งเวลาที่เขาตัดทีนึงนะครับก็จะมีคนมาขอตัดแล้วก็นำรายได้ไปให้ถึงที่บ้านนะครับตัดครั้งหนึ่งเนี่ยได้อยู่ราวๆประมาณ ห้าหมื่น บาทครับผมว้าวซื้อวันนี้คุณสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะครับหลังจากที่ได้ตัดต้นยูคาแล้วนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับผมจะมีหน้ากว้างนะครับติดกับถนนลาดยางมาตรฐานสองเลนเส้นนี้นะครับที่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับผม กว้างถึงหนึ่งร้อยสามสิบเมตรโดยประมาณนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำการรังวัดสอบเขตแล้วก็แบ่งมาให้ในเรื่องของด้านลึกนะครับผมแปลงนี้จะลึกอยู่ราวๆประมาณเจ็ดสิบสี่เมตรครับผมที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยมากนะครับที่ได้หน้ากว้างติดกับเส้นถนนมาตรฐานสองเลนนี้ครับผมไฟฟ้าก็มีผ่านนะครับน้ำประปาก็มีผ่านนะครับผมโดยเฉพาะด้านหน้าของเราครับหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับสวยสวยมากเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับในเรื่องของระยะทางต่างๆนะครับผมเราสามารถที่จะไปค่ายลูกเสือดรุณาได้ใครอยากจะมานะครับเสิร์ชตรงนี้ได้เลยห่างจากเราเนี่ย หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็วัดหนองกระทุ่มที่อำเภอจอมบึงนะครับห่างจากเราเนี่ย สี่จุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นโรงเรียนวันครูครับผมหรือว่าเส้นถนนสามศูนย์แปดเจ็ดนะครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็ ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ ทั้งตลาดนะครับผม แล้วก็ศูนย์การเงินการธนาคารโรงเรียนต่างๆ มากมายนะครับ ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ เก้าจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม โรงพยาบาลนะครับอ่าอันนี้ลืมไม่ได้เลยสำหรับใครที่มาอยู่วางแผนในอนาคตนะครับ โรงพยาบาลใกล้เรานิดเดียว นั่นก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชครับ เพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมจะไปตัวเมืองราชบุรีก็ สามสิบเก้า กิโลเมตร กรุงเทพใช้ระยะการเดินทางมาประมาณราวๆ สอง ชั่วโมงครับ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรครับผม และที่นี่ครับมีวิวเขาสวยงามมากนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมนะครับ ตรงนั้นจะเป็นวิวเขาหลวงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่าทุ่งเขาหลวง เมื่อก่อนแถวนี้จะเป็นป่าหมดเลยนะครับ แต่ว่าเขามาทำการ ไถถางนะครับ จนมีหมู่บ้านเกิดขึ้นนะครับ เขาเลยเรียกว่าบ้านทุ่งเขาหลวงนะครับผมของเราเนี่ยมีวิวเขานะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาลูกนั้นอ่ะ อันนี้คือเราเรียกไม่ถูกนะครับผมเพราะจำไม่ได้ แต่ว่าเขาที่อยู่ด้านหลังแปลงที่ดินของเราเนี่ย อันนั้นคือแปลงเอ่อเขาคันหอกนะครับผมเอาล่ะมาสรุปกันเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับ แจ้งเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับผมคือนสสามกครุฑสีเขียวนะครับผมเรียกว่าเป็นน้องๆของตัวโฉนดนั่นเองนะครับผมแล้วก็แปลงนี้ครับมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ไร่แต่ว่าเจ้าของอ่ะเขาจะแบ่งขายนะครับเพียงแค่ หก ไร่นะครับในสัดส่วนที่เราเห็นดงยูคานะครับหน้ากว้างโดยประมาณเนี่ยครับจะได้อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะครับผมราคาเพียงแค่
สามแสนเจ็ด
ถือว่าราคาถูกมากใครจะซื้อเก็บไว้ในอนาคตราคาถูกไม่แพงริมถนนตรงนี้นะครับผม มาดูแปลงนี้เลยแต่ที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่ต่ำกว่าถนนลาดยางนี้นะครับประมาณราวๆสองเมตรถ้าเกิดว่าใครมาซื้อแล้วรีบใช้นะครับก็ควรที่จะถมแต่ถ้ายังไม่ใช้นะครับก็ปลูกป่าไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยที่ต้องบอกลูกค้าจริงๆนะครับในละแวกรัศมีประมาณราวๆสามร้อยเมตรนะครับก็จะมีฟาร์มหมูอยู่ใกล้ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อแปลงนี้ครับคิดดูให้ดีครับว่าตัวเองชอบไหมอ่ะตรงไหนตัดได้ไม่ใช่ประเด็นนะครับไม่ใช่จุดด้อยไม่ใช่จุดแย่นะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาหาผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับกับณัชนนท์ครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม ครับแล้วก็ทุกข่าวสารนะครับลูกค้าสามารถกดติดตามได้ทางช่อง YouTube หรือว่าเพจ Facebook นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยส่วนวันนี้ครับผมณัชนนท์และทีมงานจากลากันแล้วครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย